อ้ายกำลังสิเฮ็ดหัวใจลืมเจ้าได้และเด้ตั้งแต่โดนเจ้าเทไว้กลางทางสัมมา มันก็พอสิลืมแล้วละมันก็ผ่านมาโดนแล้วละแต่มื้อนี้เจ้ากลับมาบอกว่าเจ้า ถูกเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา พร้อมกับถามว่า กลับมาเป็นคือเก่า สิได้บ่ เจ้าก็มาสร้างบ่คิดพอ แน่นอ เคยเฮ็ดอิหยังไว้ มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย บทสิไปก็ทิ่มเฮาไว้ซ้ำมาเศร้าคิดสานางมาทางใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ อ้ายกำลังสิลบหอยน้ำตา เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าอ้ายฮักบ่ได้ดอก ฮู้ว่าเธอหมดฮักกันไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วฮู้สู่อย่างสู่แนวว่าเธอนั้นบ่มีใจ ฮู้ว่าเธอแค่เหงาต้องการมีคนข้างกายฮู้ว่าสุดท้ายเจ้าคงสิทิ่มอ้ายไปอีกเทื่อโอ้ฮู้ว่าคนบ่ฮักจังใดก็คงบ่ฮักอ้ายมันเจ็บมาคักเธอนี่อ้ายคงบ่เชื่อว่ามันไปได้ดิบได้ดียังกลับมาโพดเอาเหลือแม่นสิบอกฮักจักเทื่ออ้ายก็บ่อินแล้วล่ะ แต่มื้อนี้เจ้ากลับมา บอกว่าเจ้า ถูกเขาเฮ็ดให้มีน้ำตา พร้อมกับถามว่า กลับมาเป็นคือเก่าสิได้บ่ เจ้าก็มาสร้างบ่คิดพอ แน่นอ เคยเฮ็ดอิหยังไว้ โอ้ มันก็บ่แม่นของสิลืมง่ายๆพอตั้งท่าสิลืมเจ้าก็กลับมาใหม่ปานว่าเฮาเป็นของตาย บทสิไปก็ทิ่มเฮาไว้ซ้ำมาเศร้ากิสานาง มาทางใดก็กลับไปทางนั้นล่ะ อ้ายกำลังสิลบหอยน้ำตา เข้าใจอยู่ล่ะแต่ว่าอ้ายฮักบ่ได้ดอก อ้ายบ่อินแล้วล่ะ สวัสดีครับบ่ออินนะฮะอ่าก้องห้วยไร่นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็เราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับก็คีย์ตรงตามต้นฉบับเลยนะครับไม่ต้อง drop สายไม่ต้องใช้ capo ใดๆเลยนะฮะก็เป็นกลุ่มของคอร์ด G นะครับ E minor นะครับคอร์ด C นะครับคอร์ด D นะครับคอร์ด B minor จับแบบนี้นะครับไม่ต้องทาบนะครับหรือว่าคนไหนทาบได้ก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดส่วนมากจะเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องซะส่วนใหญ่นะครับผม จังหวะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นก็จะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผมก็คือเตรียมที่จะเปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ดใหม่นั่นเองนะครับอ่าเวลาเราฝึกนับให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม อ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งนะครับผมจะเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับก็ใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับสำหรับจังหวะครึ่งห้องนะครับผมก็จะมีอยู่ในเพลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะฮะลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผมถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้ครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถูกใจให้นำแน่ คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน